ความพ่ายแพ้ไม่มีวันสูญเปล่า ถ้าเรารู้จักเอามาเป็นบทเรียน ค่ะ ความพ่ายแพ้ ทุกคนต้องประสบพบเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม เราย่อมเข้าใจดีว่าเราไม่สามารถชนะได้ในทุกๆเรื่อง ความพ่ายแพ้มันสอนให้เรารู้จักอดทนในหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิต แพ้บ้างชนะบ้างปนเปกันไป เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป การที่เราแพ้ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ได้ทุกครั้งไปนะคะ มันต้องมีบ้างบางครั้งบางเรื่องที่เราสามารถชนะได้ เราพ่ายแพ้ไม่ว่าจะเรื่องใดๆ แพ้ได้นะคะ แต่อย่าแพ้หัวใจตัวเองค่ะ ไม่แพ้หัวใจตัวเองยังไงก็คือ อย่ายอมแพ้ อย่าหมดหวัง อย่าหมดกำลังใจค่ะ นำพาตัวเองไปสู่จุดหมายให้ได้ แม้ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน แล้ววันหนึ่งเราจะพบกับความสำเร็จ หรือชัยชนะที่เรารอคอย ความพ่ายแพ้มันจะสอนให้เราสู้ต่อด้วยความเข้มแข็งและอดทน ด้วยความรอบคอบ ความพ่ายแพ้ไม่ได้ทำให้เราลดน้อยความพยายามลง แต่ยิ่งทำให้เราเข้มแข็งและอดทนในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้น ในทุกครั้งที่แพ้ เราอย่าลืมว่าตัวเราเองจะอยู่ข้างตัวเราเสมอนะคะ ถึงแม้จะมีคนหลายคนที่ไม่อยู่ข้างเราแล้ว แต่ตัวเราเองจะอยู่ข้างเราเสมอ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ ไม่ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ตัวเราเองจะอยู่กับตัวเราเสมอไปค่ะ ฝากเป็น กำลังใจไว้ให้กับทุกๆคนนะคะ ฟันฝ่าให้ผ่านพ้นความพ่ายแพ้เหล่านั้นไปสู่ชัยชนะที่มุ่งหวังกันไว้ให้สำเร็จ ฝากเป็นกำลังใจค่ะ ให้สู้ๆกันต่อไป ด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ